พอพูดถึงเรื่องของแพงเนี่ยคุณผู้ชมค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายพวกอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์ต่างๆก็บอกก็ไม่ได้ขายแพงนะแต่ปีนี้
บ่นอุบเลยนี่ ที่ไปถามบอก
โอ้ทำไมไม่มีใครมาซื้อ
ขายไม่ดีอ่ะปีนี้เห็นก็ว่าอย่างนั้นนะ
ไม่คึกคักเลยคุณผู้ชมค่ะยอดขายตกนะคะทั้งหน้าร้านออนไลน์นะหลายคนเนี่ยต้องรีบแจ้งลดสต็อกสินค้าลงทันทีแม้ว่าปีนี้หลายร้านค้านะคะจะงดสั่งสินค้าใหม่มาจำหน่ายเพื่อแบ่งเบาภาระต้นทุนเขาก็ไปเอาสต็อกไอปีก่อนๆเอามาขายนะแล้วก็ลดราคาลงให้มันถูกกว่าเดิมแต่ก็ยังขายไม่ค่อยได้ เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพราะค่าครองชีพสูงหรือว่าหลายคนอย่างเงี้ยซื้อปืนใช่ไหมคะฉีดน้ำเอาไว้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะก็เอามาใช้ซ้ำกันรวมไปถึงการออกประกาศเกี่ยวกับการเล่นน้ำสงกรานต์ปีนี้ด้วยที่เขาอยากให้เล่นกันแบบดีๆนะรักษาวัฒนธรรมไทยกันแต่ก็ได้แต่หวังนะคะว่าสัปดาห์นี้จะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ผู้ค้าขายได้บ้าง
สัปดาห์สุดท้ายแล้วก็จะถึงแล้วอาทิตย์หน้าก็จะถึงแล้วเขาก็หวังจะกอบโกยในช่วงนี้แหละนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กะวันต่อวันนะฮะพวกนี้มันไม่ได้ว่าเยอะกะว่าถ้าหมดก็สั่งวันต่อวันอยู่ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะกำหนดว่าเราจะต้องสต็อกได้เยอะๆเหมือนหลายๆปีก่อน เพราะปีนี้มันดูไม่ออกเลย ผมยังคิด50-50นะ ใช่ใช่มิมินดูสิดูสภาพมันยังเงียบมากเลยอะครับ มันไม่เหมือนหลายหลายปีก่อน เราก็ยังย้ำอยู่ด้วยว่าหลายปีก่อนดีกว่า